Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
อ่ะ สวัสดีครับ ผมแอดเดย์นะครับ วันนี้แอดก็จะมารีวิวสินค้าใหม่นะครับ เป็นเมาส์ gaming แล้วก็มี macro ด้วยนะครับ ในราคาย่อมเยาแต่สเปคไม่ย่อมเยาเลยนะ ถือว่าดีมากเลยประมาณนี้ นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูตัวสินค้าในกล่องนะครับ ซึ่งมันอยู่ในนี้แล้ว เรามาดูรายละเอียดบนกล่องดีกว่าครับว่ามันเป็นยังไงนะ ก็รายละเอียดบนตัวกล่องนะครับ เมาส์ตัวนี้อยู่ในซีรีส์ของ e-sport นะครับ ซึ่งรับประกัน สอง ปีตามที่เขียนอย่างนี้เลย แล้วก็มีไฟ อาร์ จี บี ด้วยนะครับ อืม ซึ่งมันปรับได้ สิบหกจุดแปด ล้านสีนะ แล้วก็นี่ครับ เมาส์ตัวนี้มี macro นะ อันนี้ก็จะเป็นรูปทรงของเมาส์นะครับ แล้วก็จะมีไฟบอกนะครับว่า ไฟมีตรงไหนมั่งอะไรประมาณนี้ ก็รูปร่างเมาส์อย่างนี้นะ ชื่อของมันก็คือ ชื่อรหัสนะ GM เก้าห้าสอง นะครับ แล้วก็ชื่อมันก็คือ NEXTRA นั่นเอง มีไฟทั้งหมด เจ็ด โหมดนะ ดี พี ไอ ปรับได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ แล้วก็นี่ มันคลิกได้ถึง สิบ ล้านครั้งนะ อืม ซึ่งหลังจาก สิบ ล้านครั้งแล้วพังหรือเปล่า แอดไม่รู้นะ ด้านหลังกล่องครับก็จะเป็นสเปคคร่าวๆของเมาส์นะครับ ซึ่งบอกว่า เซนเซอร์เนี่ยใช้เป็นของ SunPlus หกหกสอง นะ อืม ดี พี ไอ เนี่ยต่ำสุดอยู่ที่ สองร้อย นะครับ สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน อย่างที่แอดบอกไป แล้วนี่ที่สำคัญของพวกเมาส์ macro เลยนะครับ ก็จะเป็น polling rate นะครับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สองร้อยห้าสิบ ห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน แนะนำก็คือถ้าโหลดโปรแกรมมาให้ปรับเป็นที่ หนึ่งพัน นะ อืม แล้วก็นี่ครับสวิตช์ที่คลิกเนี่ยใช้เป็นของหัวโนสวิตช์นะครับ ซึ่งมันคลิกได้ถึง สิบ ล้านครั้ง อย่างที่แอดบอกไป มีไฟเป็น อาร์ จี บี นะครับ ปรับได้ เจ็ด โหมดจากตัวเมาส์นั่นเอง ถ้าเราอยากได้เยอะกว่านั้นต้องไปปรับที่โปรแกรมนะ อืม สายครับเป็นสายถักนะครับ แล้วก็ยาว หนึ่งจุดแปด เมตรนั่นเอง มีขนาดแล้วก็น้ำหนักประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นหน้าตาโปรแกรมของมันนะครับ ซึ่งเราจะโหลดได้ไง ดูตรงแถบแดงๆนี่ครับ มันจะมีเว็บไซต์ให้เข้าไปโหลดนะ บนตัวกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ เราก็ แกะกล่องดูดีกว่าครับว่าสินค้าเป็นไง อ่ะ ลืม มาเปิดตรงนี้ได้ เนี่ย อ่ะ อ่ะ ลวง เนี่ยครับ มันก็จะเป็นบอกรายละเอียดต่างๆ แล้วก็รูปทรงเมาส์นะครับ ให้เราลองจับดูได้นะ ว่าเข้ามือหรือเปล่า อืม แกะกล่องกันเลย อย่างแรกก็คือใบประกันนะครับ รบกวนกรอกรายละเอียดให้ครบถ้วนทั้งสองส่วนนะครับ แล้วก็ ส่งในส่วนของบริษัทมันครับ หยอดตู้ไปรษณีย์ได้เลย ไม่ต้องติดสแตมป์ แล้วก็เป็นสติกเกอร์นะครับ มีแจกให้ที่เป็นซีรีส์ของ e-sport นะครับ ก็ เอาไปติดอะไรก็แล้วแต่ท่านเลยแล้วกัน แล้วแต่ชอบนะ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับ อธิบายส่วนต่างๆของเมาส์นะครับ แล้วก็ตัวโปรแกรมนะ ประมาณนี้นะครับ เรามาดูที่เมาส์ เมาส์ก็ จะเป็นทรง balance นะครับ อืม นะ แอดจับให้ดูประมาณนี้นะ ก็ จับได้ทั้งสองมือนะครับ เราจะใช้ซ้ายหรือขวาก็ได้แล้วแต่ท่าน หรือว่าท่านจะเล่นอย่างนี้ก็ได้นะ มีใครเล่นปะ ไม่น่าจะมี <laughs> อืม วัสดุนะครับของเมาส์เนี่ย เป็นพลาสติกแข็งแรงอย่างดีนะครับ อืม เป็นสี ยู วี แบบดำด้านนะครับ อืม ไฟที่จะออกมาก็คืออย่างที่ดูบนตัวกล่องมันนะ มีตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ เดี๋ยวแอดเสียบให้ดู ด้านข้างนะครับ เนี่ย มันจะมีเหมือนเขาเรียกอะไรนะ แบบ ที่กันแบบ จับให้กระชับเมาส์ขึ้นนะ ประมาณนี้นะ แบบไม่ให้เมาส์แบบระวางมือแล้วมันลื่นประมาณเนี้ย อืม ส่วนด้านใต้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็อย่างที่รู้มันมีขาเมาส์ แล้วก็รายละเอียดต่างๆของตัวเมาส์ อ๋อไฟมีตรงนี้ด้วย เดี๋ยวค่อยไปเสียบ อืม <laughs> ปุ่มมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ ซึ่งปุ่มพวกเนี้ยเราสามารถปรับแต่งในโปรแกรมได้หมดเลย สายครับ อย่างที่แอดบอกก็คือมันเป็นสายถักนะครับ ยาว หนึ่งจุดแปด เมตร แข็งแรงอย่างดี หัวเชื่อมต่อเป็น ยู เอส บี นะ อืม เดี๋ยวแอดเสียบไฟให้ดูเลยดีกว่า
Few moments later.
เอาละครับ ก็ แอดก็ไปเสียบไฟมาแล้วนะครับ ลองดูรอบๆเมาส์ก่อนแล้วกัน นี่ด้านข้างนะครับ ด้านหน้าก็มีไฟเช่นกัน แล้วก็ตรงลูกกลิ้งเมาส์หรือสกอร์เมาส์นั่นเอง แล้วก็ด้านนี้ จบด้วยด้านหลังนะ ไฟก็มีทั้งหมด เจ็ดโหมดด้วยกัน เดี๋ยวแอดก็ค่อยกดให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวนับจากโหมด อ่ะ โหมดนี้เป็นโหมด แรกนะ รอสักพักนะ ไฟมันจะค่อยๆกระพริบกระพริบนะครับ เป็นสีเขียวอย่างเดียวนะ โหมดที่สอง เห็นไหมครับ ก็เหมือนเป็นไฟวิ่งนะครับ สลับสีไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อุ้ย อ่ะ โหมดที่สาม เป็นเหมือน beating นะครับ เหมือนจังหวะแบบหายใจหรือจังหวะหัวใจอย่างเงี้ย ค่อยๆเต้น ค่อยๆเต้น เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย โหมดที่สี่ครับ มันจะเป็นไฟวิ่งด้านข้างนั่นเนี่ย เห็นปะ นี่มันจะจะไม่ค่อยชัดหน่อยแล้วกัน จะวิ่งวิ่งอยู่เลย เห็นปะ เนี่ยครับ อาจจะชัดขึ้นนะ เห็นปะ มันจะค่อยๆวิ่ง โหมดที่ห้า โหมดที่ห้าเนี่ยครับ เหมือนจะมันจะไปกลับเงี้ยครับ ไปกลับไปกลับ โหมดที่หก อันนี้จะเป็นวนนะครับ ค่อยๆวนเนี่ย มันจะมีสีวนอยู่นะ โหมดที่เจ็ด จบด้วยปิดไฟนะ อืม นับเป็นปิดเปิดไฟเป็นโหมดเจ็ดนะครับ อืม ตัวไฟก็จะมีประมาณนี้นะครับ เราไปดูตรงที่โปรแกรมดีกว่าครับว่ามันมีอะไรบ้างนะ เราไปดูกัน
เอาละครับ เราก็เข้ามาที่ โปรแกรมของเจ้าเมาส์ตัว จี เอ็ม เก้าห้าสอง นะครับ เจ้า NEXTRA ตัวนี้นั่นเอง อันนี้ก็เป็นหน้าตาโปรแกรมของมันนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ในโหมดของ Office Mode นะ Office Mode ก็เราสามารถเลือกตั้งค่าปุ่มต่างๆได้เลยนะครับ ทั้งหมด เจ็ด ปุ่มด้วยกัน ครับ ทั้งลงมาโครใส่คีย์แพดเว็บคีย์ลัดอะไรต่างๆได้นะ แล้วก็มีตรงนี้ด้วยครับ เห็นไหมครับ แต่ติ๊กไว้ก็คือมันจะเอาไว้สลับระหว่าง โหมด Office แล้วก็โหมด Gaming Mode นะ โดยการกด ดี พี ไอ ค้างไว้ประมาณ สามวินะ นะครับ มันจะเลื่อนมา Gaming Mode แล้ว ซึ่ง Gaming Mode เนี่ย หน้าตามันก็จะเหมือนของ Office Mode เลยนะ เนี่ย กันเดะเลย แต่ต่างกันที่ มันจะมีโหมดนี้เห็นป่ะ ไฟล์มาโครเนี่ยครับ อันเนี้ยมันจะสามารถ ช่วยลด แรงดีดปืนได้นะครับ หรือคุมแรงดีดปืนได้ ส่วนมันใช้ยังไง ไปดูตอนสอนการใช้มาโครดีกว่านะครับ อันนี้แอดบอกไว้เบื้องต้นแล้วกัน ต่อไปครับเป็นหัวข้อที่สามหน้า Advanced คือหน้าปรับค่าต่างๆนะ อันแรกก็คือ เนี่ยครับ การปรับของค่า scroll เมาส์นะ ที่อัดเลื่อนอยู่เลย ก็คือหรือว่า looking นะครับ ให้มันเลื่อนได้มากน้อยขนาดไหนก็ปรับแล้วแต่ชอบเลย อันที่สองคือ move speed ก็คือความเร็วของเมาส์ครับ เราจะปรับค่าเท่าไหร่ก็ได้แล้วเราแต่ชอบเลย อันที่สามก็เป็น double click speed นะครับทำให้เราคลิก double click เร็วขึ้นอย่างเงี้ย แล้วก็มา refresh rate นะครับ ก็คือหรือว่า ไอตัวปรับค่าเฮิร์ตการส่งอัตราข้อมูลต่างๆของ เมาส์นะครับ แอดให้เลือกไว้ที่ หนึ่งพัน นะ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ นี่ครับ ต่อไปก็ตรงเลย Fire Key Setting นะ ก็ มันจะปรับโหมดต่างๆได้นั่นเอง ตัวนี้เดี๋ยวมีสอนในคลิปมาโครนะ ต่อไปก็คือค่า ดี พี ไอ setting นะครับ เราสามารถ มาตั้งค่า ดี พี ไอ ต่างๆได้นะครับว่า ทั้งหก step เนี่ย เราจะเลือก ดี พี ไอ เท่าไหร่ก็ได้ คือมันเพิ่มลดได้ทีละ สองร้อย นะครับ เห็นไหม พอแอดเลื่อนมันจะเป็น สองร้อย สี่ร้อย หกร้อย แปดร้อย หรือตั้งค่าไฟตามชอบก็ได้นะครับ แล้วเราก็กดตกลง ตามนี้ได้เลยนะ อืม ต่อไปครับเป็นหน้า แอล อี ดี หรือว่าหน้าไฟนั่นเอง เราก็สามารถมากดเลือกได้นะครับว่าเราจะเอาโหมดไหน ไฟอย่างไรอะไรเงี้ย แล้วแต่ชอบได้เลยนะ แล้วอันล่างก็คือเป็น ความเร็วของไฟนะครับ จะให้มันเร็วหรือช้าก็แล้วแต่ ส่วนหน้าเนี้ยเป็นการตั้งมาโคร อันนี้ก็หลายๆท่านอาจจะรู้แล้ว เดี๋ยวจะมีสอนในคลิปเช่นกัน ก็ แนะนำโปรแกรมเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ เราไปต่อกันเลยดีกว่า
เอาละครับก็โดยรวมของตัวเมาส์นะครับ ฟังก์ชันต่างๆ เรื่องโปรแกรมนะครับ เป็นยังไงบ้างก็ลองพิจารณาดูกันนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ ราคาย่อมเยานะครับ เหมาะสำหรับน้องๆเนี่ยเพิ่งแบบอยากได้เมาส์ดีๆนะครับ ที่มีมาโคร อืมก็แนะนำรุ่นนี้เลย ก็เป็น GM 952 นะครับ เจ้า NEXTRA ตัวนี้นะ ก็เหมาะสำหรับ อืม ราคาถูกอะ่ะ ต้องพูด <laughs> ต้องพูดเลยมากก็ เราเริ่มกระจายไปตามศูนย์ไอทีต่างๆนะครับ พวกชั้นนำหรือว่าศูนย์ไอทีทั่วไปเนี่ย ก็ไปหาซื้อกันได้ หรือว่าสั่งออนไลน์ทาง Lazada Shopee หรือว่าทางเพจต่างๆได้นะ แนะนำไม่ซื้อออนไลน์นะครับ เพราะว่าห้างปิด <laughs> ไม่มีใครไปขายหรอก ซื้อออนไลน์นะ ก็ดูแลสุขภาพด้วยครับ ก็ใส่แมสตลอดนะ ไม่ว่าจะไปไหนก็ตาม อืม อืม นอน นอนก็ใส่แมสนะ แต่อย่าใส่เยอะนะ หายใจไม่ออกตายนะ <laughs> ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ